September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I take control of the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool. I'm on the other side. You're like a full moon.
ทริปวันนี้ หินกองครับมุ่งหน้าชายหาดบางแสน ชลบุรีครับ ไปกลับน่าจะ300กว่าครับ อาโนจะบอกอะไรคุณผู้ชมไหม อาโนจะเอา400ใช่ไหมวันนี้ วันนี้ทริป บางแสนครับวันนี้ทริปบางแสน ฝนตกตั้งแต่ออกสตาร์ทครับ ฝนตกตั้งแต่ออกสตาร์ทเลยครับวันนี้ อยู่ที่ว่าจะไปถึงบางแสนกี่โมง น่าจะไม่เกิน9 โมงเนาะ โอเค อยู่พระอาทิตย์ขึ้นที่บางแสนไปกินข้าวเช้าที่สะพานบางทราย คันหน้าก็มี หมวดต่อยครับ หมวดต่อยจอมพลัง คันรองมาก็อาจารย์จานนี่ครับจากฟิลิปปินส์ ยางรั่วครับ จัดไปครับ
หมวดต่อยร้อย
หมวดต่อยครับหมวดต่อย100 รูครับ
ดูยางในเนี่ยครับ
<laughs> จานนี่จากฟิลิปปินส์ครับ วันนี้
โอเคไหม
There's a magnetic force that is pulling me down. Yeah, I'm trying. Yeah, I'm trying to balance me out. My feet can't touch the ground. Yeah, I'm flying. Yeah, I'm flying. Rapidly moving. Without you, I'm losing control. Control. I need you, I need me, so baby, I have you to hold.
Tables have turned.
Tables have turned. Tables have turned. Tables have turned.
เราจะข้ามสะพานยูเทิร์นไปเข้า สะพานบางทรายครับถนน ในทะเลครับ นี่นะครับทางเข้า อีกกลับรถ สำหรับจักรยานมอเตอร์ไซค์ จืด เอามาโนดไม่ช้าจัง จืดลงสะพานมาแล้ว นี่เราจะเข้าสะพานบางทรายครับ ชิวๆครับวันนี้ ปั่นรถเล่นสะพานบางทรายครับชลบุรี วันนี้ลมพัดเย็นสบาย ไม่มีแดดครับวันนี้ วันนี้ไม่มีแดด โอ้เอาสวัสดีครับ รอนานยังเนี่ย
นึกว่าหลงทางไปแล้ว
โอ้หลงครับหมดต่อยพาหลงทางเฉยเลย
ไปไหน
โอ้มันคงจะถึงก็ตรงยาวเลยไม่ยอมเลี้ยว ซ้ายเข้ามาชลบุรี
เอาไปแล้วสวัสดีครับ
ปกติผมจะถึงก่อนหน้านี้ ไม่
โอ้
น้อยกว่าครึ่งชั่วโมง
ใครอ่ะ
โอ้ดูทำไม้
โอ
หุ่นในแบบเลยเนี่ย
โอ้
ไปข้างใน
พี่ไม่มีตังค์กินข้าวก็บอก
ข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์เพราะหัวหน้าขนอง
สะพานบางทรายครับบางทราย
มาเตรียมรับอยู่ที่ ศาลาแรกเลยครับ
บางทรายครับ
ศาลาแรกขึ้นสะพานบางทรายนะครับตอนนี้กิน
ดูวิวทะเลครับน้ำทะเลใส
อยู่ชายทะเลเลยครับตอนนี้
นี่เดี๋ยวไปงมหอยแล้วเนี่ย
ข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์เพราะหัวหน้า เตรียมมา รับโดยเฉพาะเลย
เดี๋ยวก็มา10 คนเลย
ไม่มีใครช่วยกินเลยเนี่ย
ข้าวเหนียวติดคอ
เนี่ยยังเหลือเต็มเลยเนี่ยไม่มีคนช่วยกินเนี่ย
วันนี้แหละขากลับก็ต้องแวะ
ดูดิเนี่ย
อ้าวชีเชอร์
อีกคิว ขนมนี่
แล้วกินกันแบบโค้กอ่ะ เดี๋ยวผมไม่กิน
โอ้มีทางจักรยานครับปั่นสบายมากครับ ชลบุรี หาดบางแสนชลบุรีครับ วันนี้ปั่นจักรยานจากหินกองครับ มาเที่ยวชายหาดบางแสน วันนี้จะรถเยอะพอสมควรครับ เป็นวันหยุดครับวันอาทิตย์ ชายหาดบางแสนชลบุรี นะครับ ชายหาดบางแสนชลบุรี
ก็จะอะไรช่วย ไม่เลย
ไลฟ์สดไลฟ์สด หนึ่งรอบ
จบทริปบางแสนแล้วครับ ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านครับ ผ่านสะพานบางทรายครับ ช่วงบ่ายน้ำลงครับ น้ำทะเลแห้ง โอ้ go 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 เลมมิ่งคอซันไท ยูไลบังคอก เวท เลเวล เป็นอย่างไรบ้างมนุษย์ เย็นดี อายุเข้าพอดี เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหม เป็นยังไงบ้าง journey สนุก very happy.